ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ YouTube ช่อง Bao rin นะครับ ก็มาดูบรรยากาศถนนหนทางกันนะครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 4 นะครับกันยายน ตรงตลาดบางปะแก้วนะครับจุดเริ่มต้นวันนี้ เข้าไปทาง ดาวคะนองวงเวียนใหญ่นะครับจะไปส่งของที่ตลาดโบเบนะครับ ด้านซ้ายนี่ก็เป็นปั๊มน้ำมันนะ ปั๊มเชลนะครับน้ำมันตอนนี้ก็อยู่ที่ ลิตรละ30ปั๊มเชลนะ32 บาทนะครับดีเซลธรรมดา ถ้า V Power นี่ก็49นะ รถเยอะนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ ถนนสุขสวัสดิ์อยู่นะครับ เลยบางปะแก้วมาหน่อยหนึ่งนะครับมุ่งหน้าไป ดาวคะนอง วันนี้ก็จะเข้าไปส่งของนะครับส่งของให้ลูกค้า ตลาดโบเบนะครับ มาจากพระราม2นะ เข้ามาตรงบางปะแก้วไปดาวคะนองวงเวียนใหญ่นะครับ แล้วก็ผ่านแยกบ้านแขกไปพาหุรัตน์วรจักรนะครับแม้นศรีนะคะ ถึงจะเข้าโบเบนะครับ นี่คือบรรยากาศการจราจรนะครับ ถนนสุขสวัสดิ์นะครับมุ่งหน้าดาวคะนอง ก็ไหลไปได้ทีละนิดทีละหน่อยนะ ฝั่งขาเข้านะครับรถเยอะ ขาออกก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็วิ่งกันสบายเลย มุ่งหน้าไปทางดาวคะนองนะครับ ถนนที่มีการก่อสร้างนะ เลนทางวิ่งมันก็จะเหลือน้อยลงนะครับ เบี่ยงไปเบี่ยงมานะ ตรงดาวคะนองนี่ก็มีเบี่ยง ด้านซ้ายนะครับตรงสะพานลอยนี่จะเป็นตลาดอินดี้นะ ตลาดนัดกลางคืนนะครับ นี่นะตลาดอินดี้นะ ผมก็ไม่เคยมาเที่ยวนะ ตรงนี้จะเป็นสะพานดาวคะนองนะ สะพานข้ามคลองดาวคะนองนะครับ อาจจะไม่ใช่สะพานดาวคะนองนะสะพานดาวคะนองก็จะอยู่ เส้นลาดบูรณะโน่นนะครับทางไปบูรณะ จากแยกดาวคะนองนะครับ หลุดไฟแดงมาแล้วนะ ตอนนี้ก็มาที่ตลาดดาวคะนองนะ นี่นะครับตลาดดาวคะนองนะครับสมัยก่อนนี่ เจริญรุ่งเรืองมากเลยนะมีโรงหนังมีตลาดมีศูนย์การค้านี่ครับด้านซ้ายนี่เดินเข้าไปนะ แล้วก็มีลานสเก็ตมี ตอนนี้ก็จะลงอุโมงค์นะครับมไหสวรรค์นะ เป็นอุโมงค์ลอดใต้ทางแยกนะครับแยกมไหสวรรค์ ก็มาโผล่ขึ้นที่ โรงพยาบาลทหารเรือนะครับ สำเหร่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดก่อสร้างอีกจุดหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายนี้จะเป็น โรงพยาบาลทหารเรือนะ นี่ครับตรงนี้จะเป็นสถานี ก่อสร้างสถานีใต้ดินนะสถานีสำเหร่ครับ ตลาดสำเหร่นะครับตรงนี้ ด้านขวานะครับก็เป็นตลาด สำเหร่นะ ก็ผ่านดาวคะนองนะครับมาแล้ว ผ่านแยกมไหสวรรค์มา ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปวงเวียนใหญ่นะครับ มาทางนี้นี่เป็นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะ ตั้งแต่ดาวคะนองเข้ามานะครับ ถนนสุขสวัสดิ์นี่มันสิ้นสุดตรง แยกดาวคะนองนะ ตรงนี้จะเป็นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วนะ ก็เก็บบรรยากาศนะครับถนนหนทางนะครับในกรุงเทพมหานครนะครับ ย่านฝั่งธนบุรีนะครับ ถนน สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับตอนนี้ แนวก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแยกนะครับแยกตากสิน สี่แยกตากสินนะครับเลี้ยวซ้ายก็เข้าราชพฤกษ์นะ เลี้ยวขวาเข้ากรุงธนบุรีนะครับไป สาทร พระรามสี่คลองเตยนู่นเลย ตรงมานะครับตรงไปทางนี้เข้าวงเวียนใหญ่ วงเวียนใหญ่ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีวงเวียนใหญ่ ดูเครื่องจักรกลนะครับ อันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ครับก็ มาถึงวงเวียนใหญ่นะครับ ข้างหน้านี้จะเป็น วงเวียนใหญ่นะถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับด้านขวาจะเป็นซอย5สมัยก่อนนี่ก็เจริญนะครับถนนวงเวียนใหญ่นะครับนี่ดูเครื่องจักร มีโรงหนังนะครับเยอะนะครับหลายโรงเลยนะครับมีสถานีรถไฟ รถไฟ รางนะครับรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัยนะแล้วก็มีโรงหนัง คาเท่โรงหนังไทยรามา เฉลิมเกียรตินะครับแล้วก็ จำไม่ได้แล้วนะครับมีห้างเมอรี่คิงนะครับ แล้วก็เซ็นทรัลลาดย่า โรบินสันนี่มีหมดนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยสักอันนะครับที่ว่ามาเนี่ย เหลือแต่สถานีรถไฟ นะ โรงหนังเก่านี่ไม่มีแล้วนะโรงหนัง <coughs> นี่ครับสะพานลอยตรงนี้เขาก็รื้อออกนะ สะพานลอยใหญ่นะมีคนมา ขายของกันนะครับ บนสะพานลอย เวลาวันอาทิตย์นะคนเยอะไปหมดเลยนี่ ด้านขวานี่ก็เป็นเมอรี่คิงนะครับ เมอรี่คิงมีทุกสิ่งให้เลือกสรรนะเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้ว ข้างหน้านี่จะเป็นลานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับวงเวียนใหญ่วงกลม นี่มาดูฝั่งทางนี้นะ เขาทุบตึกนะไม่รู้ว่าเขาเวนคืน เพื่อจะทำเป็น สถานีนะครับทาง ขึ้นลงนะครับ น่าจะอลังการเลยนะสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย เดินลงไปนี่เหมือนกับเราเข้าไปในห้างเลยนะใหญ่ ทั้งใหญ่นะครับทั้งลึกนะสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ก็ไปกันต่อนะครับกับบรรยากาศ ถนนหนทางนะครับ พาเลาะนะครับ จากนู่นเลยบางปะแก้ว ดาวคะนองนะครับอันนี้จะเป็น วงเวียนใหญ่นะตรงนี้ ลานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะ ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะมันย้อนแสง มีทั้งหมด4แยกนะครับวงเวียนใหญ่ แยกไปเพชรเกษมไปสะพานพุทธ ไปลาดย่าของสารนะครับแล้วก็ ตากสินนะครับ ผมจะไปทางนี้นะไป ทางสะพานพุทธนะสี่แยกบ้านแขก รถเมล์นะครับสาย37นะไปถึงโบเบ้เลยนะ แล้วก็สาย3นะครับไป หมอชิด2เลยสาย3เนี่ย รถเมล์สาย42นะครับนี่ ท่าพระพาหุรัตน์ เป็นรถเมล์ไฟฟ้านะ ข้างหน้าก็คือสี่แยกบ้านแขกนะครับ ครับก็ดูบรรยากาศการจราจรนะครับดูรถดูถนนนะครับในกรุงเทพมหานคร กับช่อง Bao rin นะครับ เราการใช้รถใช้ถนนกัน ยังไงนะครับ ใครดีใครได้นะครับ <laughs> แล้วก็ต้องมีน้ำใจให้กันด้วยนะ ประเทศไทยนี่ไม่เคยบีบแตรนะครับถ้าบีบแตรนี่ ถือว่าเป็นเรื่องนะครับ ไม่เหมือนเวียดนามนะ เวียดนามนี่บีบแตรนี่เป็นเรื่องธรรมดานะเวียดนามกับอินเดียนะ สี่แยกบ้านแขกนะครับข้างหน้านี้ ติดไฟแดงอีกแล้วนะครับ ครับตรงนี้ก็สี่แยกบ้านแขกนะครับเลี้ยวซ้ายไปนี่ เป็นถนนอิสรภาพนะ ไปโพสามต้นไปศิริราชนะครับ ไปมหาวิทยาลัย บ้านสมเด็จนะครับราชภัฏ ทางด้านขวาก็ ได้ยินเสียงบีบแตรเหมือนกันนะเหมือนกับบีบด่านะ <laughs> นี่ครับตรงนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ สี่แยกบ้านแขกนะสถานีน่าจะเป็น สถานีสี่แยกบ้านแขกหรือเปล่านะครับ หรือว่าสถานี ชื่ออะไรนะครับก็ต้องรอดูตอนสร้างเสร็จนะ ด้านหน้าก็จะเป็นโรงเรียนศึกษานารี นี่ครับก็เบี่ยงไปเบี่ยงมาอย่างนี้นะ เบี่ยงขวาแล้วก็เบี่ยงซ้าย เขาจะลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยานะ ไปโผล่ขึ้นตรง ฝั่งพาหุรัตน์นะครับไม่ได้โผล่ขึ้นแล้วก็ ใต้ดินไปเลยนะครับไป ก็ไป เจอกับ สถานีสามยอดนะนี่ตรงนี้โรงเรียนศึกษานารี ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานพระปกเกล้านะครับ มุ่งหน้าไปฝั่งพระนครนะ จากฝั่งธนบุรีข้ามไปฝั่งพระนครนะครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็นสะพานพุทธนะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่นะทางด้านซ้ายสะพานพุทธนะ ด้านขวานี่จะเป็นสวนลอยฟ้านะ ด้านหน้าก็คือพาหุรัตน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับกับ ช่อง Bao rin นะครับ พาเลาะนะครับดูบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพนะครับนี่ ถนนวันเวนะครับมาฝั่งนี้ก็จะเป็นวันเวซะ ส่วนใหญ่นะถนนจักรเพชรนะครับถนนเส้นนี้ก็มาจาก ปากคลองตลาดนะ ด้านขวานี่จะเป็น ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ